แน่นอนสำหรับคนมีเงินเขาจะบอกคนจนเนี่ยดูมันเลี้ยงลูกสิก็หมูก็หมา พูดเนี่ยมันง่ายไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้มีเงินที่จะไปจ้างไม่ได้มี สถานรับเลี้ยงไม่มีที่ให้คนเติบโตมันเป็นเมืองมันต้องเป็นเมืองสำหรับคนทุกคนมันจำเป็นต้องเป็นเมืองที่คนอื่นๆสามารถหายใจได้มีชีวิตอยู่ได้มีคุณภาพชีวิตวีรพร นิติประภาค่ะอาชีพนักเขียน อยู่กรุงเทพมา59 ปีฝ่าๆ มีแม่ค้าที่รู้จักกันนานแล้วแหละหลายปีแล้วแหละมีลูกหายลูกหายเสร็จอีก2 ปีถัดมาลูกอีกคนก็หายคือมีกี่ลูกก็หายอะแล้วนึกถึงคนเป็นแม่นึกออกไหมฮะคือก็มันจะไม่หายได้ยังไงอะคุณทำงานน่ะคุณผัดข้าวคุณปิ้งหมูคุณทำต่างๆแล้วก็มีคนมากมายเดินผ่านไปผ่านมาคนมากมายที่เข้ามาอยู่ตรงนั้นแล้วก็เด็กๆก็ถูกปล่อย ถ้าสมมุติเรามีที่รับเลี้ยงเด็กมีที่ที่ คนสามารถที่จะเอาลูกไปฝากไว้ได้ในระหว่างที่ตัวเองทำงานครอบครัวมันก็เข้มแข็งขึ้นบอกตรงๆในฐานะแม่คนหนึ่งมันเฮิร์ตเวลาลูกอยู่ไกลๆคุณจะคิดว่าเฮ้ยสบายดิ ทำลูกออกมาแล้วก็ส่งไปให้พ่อแม่เลี้ยงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเจ็บใครๆก็อยากอุ้มลูกอยากอยู่กับลูกอยากมีชีวิตเป็นครอบครัวจริงๆน่ะใช่ไหมคะเรื่องนี้สำคัญค่ะและจริงๆในปัญหาเหล่านี้เมื่อคุณมองไม่เห็นเมื่อคุณเป็นคนขอโทษนะฮะอีกชนชั้นหนึ่งคนรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเมื่อคุณมองไม่เห็นตรงนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็เลยให้ชุมชนบอกเองว่าฉันอยากได้อะไร คนจนเมืองเป็นคนที่ถูกลืมที่สุดในเมืองเทวดานี้ในเมืองที่แบบว่าทุกคนยุ่งไปว่าโหเรามีห้างสวยงามเรามีคอนโดริมแม่น้ำเรามีรถไฟฟ้าข้างบนและข้างล่างเรามีถนนหนทางคือทุกคนลืมไปหมดเลยว่าเมืองนี้ถูกรันโดยคนจำนวนมหาศาลแรงงานมหาศาลรันเมืองนี้อยู่ถนนหนทางไฟฟ้าทุกอย่างแล้วก็ในค่าแรงประมาณนี้ในค่าครองชีพประมาณนี้เขาคือคนจนเมือง คนกรุงเทพยังมองแรงงานเป็นคนต่างจังหวัดอยู่เลยด้วยซ้ำเขาเป็นคนกรุงเทพเพราะว่าเขาอยู่ที่กรุงเทพเพราะเขารันกรุงเทพให้คุณเพราะเขาทำงานทุกอย่างให้คุณมีสิ่งสวยหรูที่คุณมองเห็นอยู่ตอนนี้เมื่อในระหว่างการทำงานเนี่ยพี่ถึงบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้สำคัญกองทุนหมู่บ้านมันสำคัญในแง่ความคิดด้วยมันไม่ได้สำคัญแค่ว่ามันทำงานได้แล้วมันทั่วถึงมันกระจายอำนาจไหมมันกระจายความคิดด้วยอย่างน้อยมันบอกว่าที่นี่มันไม่ได้มีแต่ห้างมีแต่ความสวยงามแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเรื่องสำคัญกว่าตัวเนื้องานนะพี่มักจะมองเรื่องไอเดียเสมอไอเดียที่ทำให้คนเริ่ม realize ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนอื่นๆอยู่อีกแล้วคนพวกนี้มีความต้องการที่หลากหลายตามพื้นที่ที่เขาอยู่ตามสภาพแวดล้อมที่เขาทำงานตามจุดต่างๆที่ถูก แสงไสวของห้าง สาดจน มองไม่เห็น อะไรก็ประชานิยมทั้งนั้นแหละค่ะเดี๋ยวนะคะประชาธิปไตยไม่ใช่ประชา นิยมเหรอฮะประชาธิปไตยอ่ะมันก็พูดถึงประชาชนอยู่แล้วถ้าประชานิยมก็ประชาชนได้ส่วนได้ส่วนเสียจากตรงนี้ก็ถูกถ้าเกิดว่าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณไม่ทำประชานิยมคือทำอะไรประชาก็ไม่นิยมก็อย่าทำ ก็อย่ามาคุณมาเพื่อที่จะอยู่กับประชาชนคุณต้องประชานิยมคุณต้องคิดตรงนี้ให้หนักๆด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ประชาจะนิยม เขาจะได้ส่วนได้ส่วนเสียจากตรงนี้ทำเลย
เขาบอกเหมือนเอาเงินไปแจกทิ้งเปล่าๆให้ชาวบ้านใช้เล่น
ใครพูดชาวบ้านมันใช้อะไรเล่นเนี่ยชาวบ้านตอนนี้ไม่พอจะกินอยู่แล้วมันไม่ใช้เล่นมันใช้จริงหมดเลยใช่ไหมฮะคือแนวความคิดพวกนี้บอกตรงๆพี่ไม่ฟังเลยอ่ะคือไม่สนใจอ่ะก็พูดไป คุณไม่เคยจนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าคนจนอยู่ยังไงอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะกินข้าวกินขนมยังไม่ได้เลยอ่ะคุณเคยเข้าใจเรื่องนี้ไหม